สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณกรภาคแก้วค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกห้าหนึ่งสามศูนย์สี่แปดแปดเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการแชร์ไฟล์ใช้งานร่วมกันบน Google Drive แบบง่ายๆค่ะ โดยมีข้อดี สาม ข้อค่ะ ข้อ หนึ่ง ไม่ต้องเสียเวลาส่งอีเมลให้หลายๆคน แค่เราแชร์ แค่เราแชร์ให้คนที่เราอยากให้เข้าถึงไฟล์ที่เราแชร์ค่ะ คนที่มีลิงก์ก็สามารถเข้าถึงไฟล์ไฟล์งานได้ ข้อ สอง เหมาะสำหรับไฟล์ขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า เมกะไบต์ ส่งเมลไม่ผ่าน ข้อ สาม เครื่องมองเป็น เครื่องมองเห็นเป็นไวรัส แนบไฟล์ในอีเมลไม่ ไม่ได้ค่ะ โดยมีวิธีการทำประมาณนี้ โดยมีวิธีการแชร์ง่ายๆ โดยขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง นะคะ เข้าไปที่เป็น Google Drive ของเราเลยค่ะ Google ของเราธรรมดา แล้วก็คลิกตรงที่ Drive นะคะ คลิกเลือก คลิกเลือกคำว่า Drive ค่ะ เสร็จแล้วมากดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์ใหม่ สร้างชื่อโฟลเดอร์ของเรานะคะ กดสร้างค่ะ พอสร้างชื่อโฟลเดอร์ของเราเสร็จแล้วมาเลือกคำว่าใหม่ แล้วก็อัปโหลดโฟลเดอร์ค่ะ แต่อันนี้ของเราอัปโหลดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการมาคลิกที่สามขีดตรงนี้ค่ะ คลิกซ้ายค่ะ กดคำว่าแชร์ได้เลย กดแชร์นะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นแชร์โฟลเดอร์ที่ไม่ที่เราอยากให้เลือกผู้คนที่เราสามารถอยากให้แชร์ก็ได้ค่ะ เราสามารถเลือกตรงนี้ให้สามารถเป็นผู้คนที่เราอยากแชร์หรือ หรือไม่เราอยากได้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ก็สามารถเข้าดูได้ สมมุติเลือกเสร็จแล้วให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปวางบนไฟล์ที่เราอยากจะแชร์ เท่านี้ทุกคนก็จะสามารถเห็นไฟล์ที่เราวางไว้ได้ค่ะ เพียงเท่านี้คนที่ได้รับลิงก์ที่เรานำไปแปะไว้ก็สาสามารถเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแชร์และทำการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆได้อย่างง่ายดายค่ะ ขอบคุณค่ะ